คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีเจตนาอื่นใดแอบแฝง การตัดสินใจอยู่ที่ความพอใจของท่าน หลายสิ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับ กับช่องเลขเด็ดหวยดัง สำหรับในคลิปนี้แอดก็มีแนวทาง แนวทางข้อมูลนะครับ แนวทางข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ของงวดวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับแนวทางข้อมูลนะครับ คลิปนี้ แอดก็มานำเสนอให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณา เอาไปเป็นแนวทางข้อมูลกันอีกเหมือนเดิมนะครับ กับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับในคลิปนี้แอดก็จะมีแนวทาง ของเลขเด็ดอาจารย์แดงนะครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมหลายท่าน ก็ ถามหากันเข้ามาเยอะนะครับ คลิปนี้แอดก็จัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเลขเด็ดเซียนแดงนะครับ ของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นี่เลยนะครับมาแล้วนะครับ เลขเด็ดเซียนแดง ก็ให้มาพร้อม กับชุดวินเน้นๆนะครับ สามตัวเน้นๆ เม็ดเดียวเน้นๆกันเลยทีเดียวนะครับ กับ งวดนี้นะครับ งวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ อ่ะ มาดูกันได้แล้วนะครับท่านผู้ชม เลขเด็ดเซียนแดง งวดวันที่ สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ก็ตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นๆแข็งๆกันเลยทีเดียวครับ เลขที่ให้มานะครับท่านผู้ชม ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เม็ดเดียวเน้นๆแข็งๆกันเลยทีเดียว จัดไปงวดนี้ ชอบกันหรือเปล่าครับ ชุดเดียวเม็ดเดียวแข็งๆเน้นๆ ไม่ต้องเยอะ นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ งวดนี้แข็งๆเหมือนเดิมเม็ดเดียว เน้นๆ มาไม่มาเข้าไม่เข้านะครับ รอติดตามกันได้เลยนะครับ เลขเด็ดเซียนแดงนะครับ เน้นๆเม็ดเดียวจัดให้ พี่น้อง เอฟ ซี ที่รอติดตามกันอยู่นะครับ มาแล้วนะครับมาแล้ว เลขเด็ดเซียนแดงงวดวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ งวดแรกของปีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ชอบไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับเข้าไม่เข้าไม่ว่ากัน เรื่องของแนวทางนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะจับคู่ให้นะครับ จับคู่มาให้จับคู่ง่ายๆเน้นๆกันทีเดียวนะครับ ชุดแรกจัดไป นะครับ ชุดที่สองจัดมานะครับ แล้วก็ นี่ครับ เลขสวยอยู่นะครับท่านผู้ชม ชุดนี้สวยอยู่นะครับ เลขเด็ดเซียนแดงงวด สิบเจ็ด นะครับงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม จัดมาให้เน้นๆแคนๆเม็ดเดียว ชุดเดียวเน้นๆกันเลยทีเดียว คู่วินนะครับคู่วิน ชุดวินหนึ่งห้าสามนะครับท่านผู้ชมชุดวินหนึ่งห้าสามก็จับคู่ง่ายๆเน้นๆนะครับหนึ่งห้าหนึ่งสาม ห้าสามนะครับ อลองดูนะครับวันนี้ เลขเด็ดเซียนแดงไม่รู้จะมาไม่มานะครับจะปังจะเฮงขนาดไหนก็ลองรอรุ้นกันนะครับ วันที่สิบเจ็ดรู้กันนะครับสี่โมงเย็นเรามารอ รุ้นกันนะครับ กับเลขเด็ดเซียนแดงงวดสิบหก งวดวันที่สิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชม สำหรับ เน้นนะครับแอดจะเน้นให้นะครับแอดจะเน้นให้ตัวนี้นะครับคู่เน้นนะครับ คู่เน้นนะครับ จัดไปเลยเม็ดเดียวเน้นเน้นห้าสาม เน้นเน้น กันไปเลยทีเดียวเข้าไม่เข้าตรงไม่ตรง ง่ายๆชุดเดียว เข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้านะครับท่านผู้ชมก็แนวทางนะครับ ก็ลองดูเรื่องของแนวทางก็ไม่เข้าไม่หลุดก็ให้ท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้ไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางกันเท่านั้น ก็ ท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็ลองตัดสินใจนะครับ ความพอใจอยู่ที่การตัดสินใจของท่าน ชอบไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับเข้าไม่เข้าไม่ว่ากันก็ตามนี้นะครับเลขเด็ดเซียนแดง ชุดวินนะครับเน้นๆมาเม็ดเดียว หนึ่งห้าสามแข่นแขนกันทีเดียวครับ กับตัววินนะครับตัวเน้นนะครับ ห้าสาม นะครับ อ่ะตรงไม่ตรงเข้าไม่เข้าไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปไว้เป็นแนวทางกันถ้าชอบนะครับถ้าชอบก็จัดขัดใจก็ผ่าน แอดก็มีหน้าที่มานำเสนอ เป็นสื่อกลางนะครับแอดก็เป็นสื่อกลางนำเสนอแนวทาง หวยรัฐบาลกันเท่านั้นนะครับให้ท่านผู้ชมใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกแนวทางทุกตัวเลขนะครับก็ มีเข้ามีหลุดนะครับไม่มีใครรู้ได้นะครับว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะครับก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ เน้นๆเขียนชัดๆให้อีกทีนึงนะครับท่านผู้ชม ชัดๆกันหรือเปล่านะครับ หนึ่งสามหนึ่งห้าห้าสาม งวดสิบเจ็ดมกราคมหกหก เลขเด็ดเซียนแดงชุดวินหนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าหนึ่งสามห้าสามเม็ดเดียวเน้นๆแข็งๆกันทีเดียว ชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านนะครับ ก็และก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชม พี พี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับรอลุ้นกันนะครับเลขเด็ดเซียนแดงวันที่สิบเจ็ดนะครับตอนสี่โมงเย็นรอลุ้นกันเข้าไม่เข้าปังไม่ปังก็รอลุ้นกันนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เฮ้งๆปังๆมันๆ เด้อพี่น้องเด้อ มันๆกันครับสวัสดีครับ